ไปแล้ว
ยังไงครับยังไงครับเอาเลยครับตุ้ยหนองใหญ่นำไปครับ คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นคู่พิเศษนะฮะสำหรับ เครื่องคาซาว่าครับ คาซาว่าครับคู่พิเศษครับ เพลงไวๆเพลงไวๆลุงตู่นะฮะกับพี่ตุ้ยครับเร็วๆเพลง
คู่พิเศษนะครับ
นะครับแปลมาเลยแปลมาเลย
คาซาว่านะครับ คู่แรกตุ้ยหนองใหญ่
คู่พิเศษครับ
ล่องน้ำแดงพบกับ ลุงตู่
ลุงตู่
ดีหมึกนะครับล่องน้ำเงิน
ตีหมึกครับลุงตู่ตีหมึกครับ
สลับ
ขอบคุณนะMJ Shop ครับผู้สนับสนุนดีเจไก่ไลฟ์สดเป็นทางการนะครับสำหรับวันนี้
ผู้พิเศษปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับคณะกรรมการ
มาดูคู่พิเศษ
กำลังจะปล่อยเรือนะครับคู่พิเศษนะครับคาซาว่านะครับ
เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะคู่พิเศษครับ
จะมีการแข่งขันสองรอบนะครับเปลี่ยนร่องน้ำนะครับเปลี่ยนร่องน้ำไปแล้
ครับ
ว
ยังไงครับยังไงครับเอาเลยครับตุ้ยหนองใหญ่นำไปครับลุงตู่ว่ายังไง ปลายเส้นว่าอย่างไรครับตุ้ยหนองใหญ่ยังนำอยู่ครับ ตุ้ยยังนำไปครับลุงตู่ว่ายังไงครับ
เรามาดูครับว่าตุ้ยหนองใหญ่กับ
ร้อยครับโอ้โห
ลุงตู่
ลุงตู่เหมือนขึ้นได้ครับ
ดีหมึกนะครับว่าใครจะเข้ารอบนะครับรอบแรก
ลุงตู่เหมือนขึ้นได้ด้วยครับ
เดี๋ยวเรามีการเปลี่ยนร่องน้ำนะเปลี่ยนร่องน้ำ
ลุงตู่เหมือนขึ้นได้ด้วยนะครับตุ้ยหนองใหญ่น่าจะมีปัญหา ที่ใบหรือเปล่า คุณผู้ชมครับไม่มั่นใจนะครับเพราะว่า ลุงตู่ขึ้นได้ด้วยนะครับ
รอบแรกนะครับคู่นี้ได้แก่ ร่องน้ำเงินครับลุงตู่ดีหมึกครับ
ลุงตู่เข้าไปครับ
ครับร่องน้ำเงินครับเดี๋ยวเราจะแข่งกันหนึ่ง
ยังครับเดี๋ยวต้องมีสลับล่องน้ำ
เอาครับเอาครับคุณผู้ชมครับ
อ้าว คู่ต่อไปเลย
รู้สึกว่าตุ้ยหนองใหญ่ใบมีปัญหาหรือเปล่าไม่มั่นใจครับ
อ๋อ
กลับมาแล้วครับลุงตู่กลับมาแล้วครับ
เอารอบสองครับ
ตุ้ยหนองใหญ่
รอบสอง standby เลย 5K รูเดียว
ใบมีปัญหาหรือเปล่าครับเท่าที่ดูครับปลายเส้นไม่มั่นใจครับ
5K รูเดียวรอบสอง standby ครับปอประเสริฐยนต์ปอประเสริฐบายช่างหนึ่งหนึ่งครับเป็นคู่แรกพบกับสีตัวยนต์บ้านแถวหนึ่ง
ไอ้ครับตุ้ยหนองใหญ่
สอง
กับพี่ตุ้ยครับเร็วๆเพลง
จนเครียด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใช่มันต้องถูกต้อง
แต่ถ้าจนเครียดจริงๆอะนะ
อันนี้เรือยนต์นะครับ
ดูดีเจไก่ไลฟ์สดดิ
เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้นะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากพี่
เป็น